ว่าตั้งครรภ์ตอนนั้นเป็นการตั้งครรภ์ โดยโดยธรรมชาติแล้วเราเราไม่ไม่ไม่ทราบก่อนแล้วก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็พยายามดูแลตัวเองอะค่ะแต่ว่าก็น้องก็มาหลุดไปช่วงปลายปีค่ะแล้วก็ ก็เลยได้มาปรึกษากับคุณหมอที่บางปะกอกเก้าค่ะคุณหมอธนิกแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ อ่า ไอ วี เอฟ นะคะเพราะว่าไม่อยากแบบปล่อยเวลาเลยไปแล้วก็เรื่องของของน้องที่เราที่หลุดไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็กังวลว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เลยเริ่มกระบวนการ ไอ วี เอฟ มาตั้งแต่นั้นนะคะก็ตอนนี้ก็ ประสบความสำเร็จแล้วนะคะก็ท้องได้ สามเดือนกว่าจะสี่เดือนแล้วค่ะก็ก็เป็นช่วงที่ปลอดภัยแล้วแล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็นช่วงช่วงเหมาะสมที่จะมาแบบบอกข่าวดีกับทุกคนค่ะแล้วก็แฟนคลับหลังไมค์มาเยอะมากนะคะยิ่งช่วงน้องๆแข่งกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็ฝากถึงแฟนคลับวอลเลย์บอลทุกท่านด้วยนะคะก็ตอนนี้ก็ มีน้องแล้วนะคะสามเดือนกว่าส่วนเพศอะไรก็เดี๋ยวมีกิจกรรมให้ลุ้นหลังจากนี้อ่ายังอุบไว้ก่อนละกันเรื่องเพศค่ะ ก็สำหรับนัดอยู่ในชุดสตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุดปัจจุบันนะคะที่ไปแข่ง วี เอ็น แอล อยู่ ก็ ไปแข่งช่วงจังหวะสำคัญที่เราต้องดูแลตัวเองด้วยก็จะมีหน่องอะค่ะที่รับหน้าที่แทนจะจะต้องคอยขับรถรับส่งเวลามาพบคุณหมอเพราะว่า คนอย่างของกิ๊ฟเองเนี่ยหมอค่อนข้างเป็นคนกล้ามเนื้อแข็งแรงมากอะค่ะเวลาขยับเดินหรือทำกิจกรรมอะไรอะค่ะกล้ามเนื้อมันจะแบบรัดตัวแรงซึ่งซึ่งก็จะมีผลเวลาเรามีลูกเนี่ยมันมันอันตรายก็คุณหมอก็แนะนำว่าต้องมีคนคอยขับรถให้คนคอยดูแลก็ได้หน่องได้เพื่อนๆรอบตัวพวกเจ็ดเซียนเนี่ยค่ะช่วยกันผลัดกันดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็เลยไม่ได้กังวลตรงนี้ก็ให้นัดเขาไปทำหน้าที่เพื่อชาติได้ดีที่สุดค่ะ
มีพี่หน่องทำหน้าที่แทนพี่นัท
ใช่
<laughs> คือจริงๆเราเราก็อยู่กับเขาตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเลยนะก็รู้ว่ากระบวนการเขาเป็นยังไงผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ช่วงที่นัดอยู่เขาเขาก็จะบอกเออวันนี้จะไปหาหมอนะวันนี้ไปตรวจไปอะไรเงี้ยเขาเขาก็พากันไปเราก็บอกว่าถ้าเกิดนัดไม่ว่างหรือว่าถ้าเกิดมีอะไรให้ช่วยเราก็ช่วยได้คือบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันก็คอยขับรถมาดูเขาตลอดนะคะก็ดีใจที่ที่ เราก็จะได้เลี้ยงหลานแล้วอะไรอย่างงี้
ประสบความสำเร็จแล้วนะฮะ
พูดถึงรุ่นน้องหน่อยครับที่แข่งไปสัปดาห์
โอเค พูดถึงรุ่นน้อง
ค่ะ
แรกครับ
อร่อย
ก็เซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์แล้วก็คิดว่าคนไทยทุกคนก็คงเซอร์ไพรส์ด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันนะคะเพราะว่าจริงๆต้องเข้าใจน้องๆนะคะว่า เอ่อ วี เอ็น แอล เนี่ยเป็นแมตช์ที่ต้องแข่งระดับโลกเนาะแล้วก็พวกเราเนี่ยส่งกำลังใจเชียร์น้องๆอยู่แล้วแล้วก็น้องๆทำผลงานได้ดีมากนะคะแต่ก็ไม่แปลกใจนะคะเพราะว่าทุกคนพัฒนาขึ้นตลอดเวลาระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราก็เห็นว่าน้องๆพัฒนาขึ้นตลอดแล้วปีเนี้ย
ใช่ค่ะ อืม
น่าจะเป็นปีที่พวกเขาแบบโตเต็มที่ถ้าเทียบกับต้นไม้ก็เหมือนต้นไม้ที่แบบโตเต็มที่และพร้อมที่จะแบบสู้กับทุกทีมก็คิดว่าน่าจะทำผลงานดีๆมาเซอร์ไพรส์แฟนๆอีกแน่นอนในสัปดาห์ต่อมาค่ะ
น้องเองก็ก็ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจที่น้องๆคือคือเพิ่งจะรู้รับรู้ถึงความรู้สึกของการเป็นเป็นคนดูการเป็นกองเชียร์ว่าเออมันลุ้นเนาะมัน มันตื่นเต้นมันแบบมันภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าน้องๆทำหน้าที่ได้ได้ดีมากเลยคุณคุยคิดว่าน้องอ่ะเราอยู่กับน้องมาเรารู้ว่าฝีมือเขาแบบเขาเขาดีอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเขาจะแข็งแข็งแกร่งได้ขนาดไหนในเวทีระดับโลกอะไรเงี้ยพอเห็นเขาเล่นเราก็รู้สึกเออก็ก็วางใจแล้วก็
อุ่นใจ
รอรอ
รอไปเชียร์ที่โอลิมปิก
ใช่รอยินดีไปกับเขาแต่ว่าก็มีการพูดคุยกันตลอดนะคะน้องๆเขาก็ส่งข้อความมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยขอกำลังใจให้กำลังใจกันคือเราก็คุยกันตลอด
ใช่ ใช่ค่ะ ดูแล้ว วี เอ็น แอล อะค่ะน้องดูไม่ได้กังวลเท่าตอนซีเกมนะคะ
ใช่ใช่
คือตอนซีเกมเนี่ยก่อนแข่งนัดชิงเนี่ยมีโทรมาขอกำลังใจมีโทรมาขอ
อืมมีโทรมา
คำอวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะกิ๊ฟก็เลยมองว่าตารางแข่งมันมันมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปแข่งซีเกมก่อนเหมือนให้น้องอะได้มีแมตช์ที่แบบเล่นเต็มตัวแล้วเขาก็คว้าแชมป์มาสร้างความมั่นใจพอไปต่อที่
อืม อืม
วี เอ็น แอล คือความมั่นใจมาเต็มและทำให้เขาเล่นใน วี เอ็น แอล ได้ดีแล้วก็ทีมสตาฟโค้ชก็มีการวางแผนการใช้ตัวผู้เล่นที่ดีเตรียมเตรียมร่างกายมาดีอะค่ะก็เลยผลที่ออกมาสัปดาห์ที่แล้วนี่ถือว่า ทะลุเป้ามากๆแล้วก็รอเชียร์กันต่อใน
ก็เราเชียร์กันต่อไป
สัปดาห์หน้าใช่ค่ะ
ค่ะ ใกล้ค่ะคือถ้าดูจากวีคแรกที่ที่น้องแข่งอ่ะน้องยังบอกเลยว่าโอ้โหพี่จองตั๋วไปเชียร์แล้วนะที่สองพันยี่สิบสี่คือคือน้องสู้ได้กับทุกทีมเลยถ้าเกิด ถ้าเกิดใจเขาไม่กลัวค่ะคือถ้าเกิดเขาเล่นด้วยความมั่นใจแบบนั้นหนูเชื่อว่าเขาเขาสู้ได้เขาสู้ได้กับทุกทีม ส่งผลไหมก็ ก็อาจจะเรื่องอ่ะกำลังใจในทีมกำลังใจของตัวทัดดาวเองแต่ว่าหน่องเชื่อว่าคนคนที่จะมา support คือตำแหน่งเดียวกันอ่ะเขาก็ฝึกซ้อมมาด้วยกันนะหน่องว่ามันมันมันแทนกันได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะในในมุมของอ่าตัวเลือกในการใช้ใช้งานของโค้ชอะค่ะอาจจะน้อยลงแต่ในเรื่องของใครที่มาแทนกันนะคะก็ก็กิ๊บคิดว่าทุกใครมาก็ทำหน้าที่ได้ดีเพราะแต่ละคนมีจุดดีจุด
ค่ะ อืม
จุดเด่นนะคะคนละอย่างกันอย่างทัดดาวจะมีจุดดีอย่างหนึ่งแต่คนที่ลงมาแทนก็มีจุดดีอย่างหนึ่งอยู่ที่ที่โค้ชจะเลือกใช้จุดเด่นของคนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบ